ครับสวัสดีครับพบกับช่องเด่นวาไรตี้นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ด่วนนะครับนายอำเภอแม่ออนสั่งเฝ้าระวังเตรียมรับมือน้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่นะครับ สำหรับเนื้อข่าวก็มีเมื่อวันที่สามสิงหาคมหกสามของวันนี้นะครับนายสุเทพแสนมงคลนายอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมปลัด ฝ่ายความมั่นคง ป้องกันนะครับ รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักจากพายุดีเปรสชัน ทั่วพื้นที่อำเภอแม่ออนติดต่อกันเป็นระยะเวลาสองวันสถานการณ์เพิ่มขึ้น ของระดับน้ำแม่ลายที่มีต้นน้ำอยู่ที่บ้าน แม่ป๊อก บ้านแม่ลายไหลลงสู่หมู่บ้านต่างๆในตำบลห้วยแก้วนะครับ อยู่ในระดับค่อนข้างสูง ไหลเอ่อนองพื้นที่คือ บ้านแม่เตาดินนะครับ ได้แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านด้านล่างที่ ลำแม่ลายไหลผ่านนะครับ และลำน้ำแม่วองจากตำบลออนเหนือ เสี่ยงต่อน้ำป่าไหลหลากนะครับ จึงสั่งการให้อบต.ห้วยแก้วดำเนินการนำเศษวัชพืชนะครับเศษวัชพืชและกิ่งไม้บริเวณตอหม้อคอสะพานที่อาจสร้างความเสียหายต่อสะพานสัญจรเส้นทางบ้านแม่เตาดินตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ด และให้เฝ้าระวังพร้อมแจ้งเตือนราษฎรในพื้นที่ให้ทราบโดยด่วน ซึ่ง ปริมาณน้ำฝนสูงสุดในอำเภอแม่ออนหมู่ที่แปดบ้านทานทองตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนปริมาณน้ำฝน อยู่ที่เก้าสิบมิลลิลิตร อุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสององศาเซลเซียส สูงสุดสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสส่วนระดับน้ำในลำน้ำแม่ออนระดับได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ ก็ช่องเด่นวาไรตี้ก็ขออนุญาตนำมา ประชาสัมพันธ์และก็เผยแพร่ให้กับ ประชาชน ทั้งในพื้นที่แล้วก็ทางต่างจังหวัดที่มีญาติพี่น้องนะครับให้รับทราบทั่วกันนะครับ สำหรับความคืบหน้าของข่าวนะครับ ช่องเด่นวาไรตี้ก็จะได้นำมาเสนอในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับก็ขอขอบคุณ สำนักข่าวเชียงใหม่นิวนะครับ